เกือบตาย
ชุดนักเรียนได้บอกแค่นี้แหละ เอาเหรอพี่ถามเลยใส่เขาเมื่อกี้ไปโรงเรียนตำรวจไม่จำนี่วะ เพราะเราไม่เข้าด่าน โอ้ย คือแบบถ้าเข้าด่านก็ไม่ ทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชเองแล้วก็วีรบุรุษนักบินงานทุกท่านเลยนะครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่ผม Champion Channel ทุกคนวันนี้นะครับผมเราอยู่ที่ไหนวะฟิว
อยู่ที่ป่ามันนะพี่
ป่ามันเลสซิ่งนะครับผมก็คือมีน้องๆหลายคนแบบว่าพี่เอามาให้ฟิลฟี่คำหน่อยเชื่อแบ่งพี่ลงทุนมาจากโคราชมาให้ฟิลฟี่ test อะทุกคนคิดดู วันนี้เดี๋ยวจะให้ฟิลฟี่ลอง test น้องทัพทีมของเราให้ดูนะครับผมอันนี้ test รอบนี้ก็เดี๋ยวกลับไปปุ๊บผมก็จะไป ยกชุดหัวของหมูแดงใส่นะครับผมเพราะว่าอันนี้จะเอาไปแบบ ทำรถเชง
อืม
1,000 เมตรวิ่งเดิมพันสักหน่อยอะไรเงี้ยนะทุกคนจะทำทรงใหม่ไว้มาทิปกับแบบว่าทรงเชงวัยรุ่นขอนแก่นอ่ะเห็นแบบเขาไปทิปกันเขื่อนอุบลรัตน์แล้วแม่งเซียนเห็นแบบทรงเชงอ่ะ
มีแต่รถเชงเนาะรถซิ่งซิ่ง
นี่ทุกคนมีน้องแถวบ้านช่างซิ่งว่ะ FC ช่างซิ่งหรือเปล่านี่ ฝากติดตามด้วยนี่ เขาอยากลองกันรถ แบบโคราชว่ะ เดี๋ยวเราให้แบบขอนแก่นชิมรถโคราชนี่ดูรีวิวก่อนรีวิวก่อนเป็นไง
เออรถเชง
ทรงเชงของจริง
ท่อหนูด้วย
ทรงเชงชุดนักเรียนได้บอกกันนี่แหละเอาเหรอพี่ถามเลยใส่เขาเมื่อกี้ไปโรงเรียนตำรวจไม่จำนี่วะ เพราะเราไม่เข้าด่าน โอ้ย คือแบบถ้าเข้าด่านก็ไม่น่าจะเหลือนะครับผมแต่ว่าท่อแม่งดังของเราอีกนะ
อืม เออ
ท่อน้าหนูท่อน้าหนู
เฮ้ยท่อโตกว่าด้วยพี่
บอกเลยว่าโคตรสุด ไหววะเนี่ยไม่ได้ขับได้ไม่ใช่เหรอเราอ่ะ
ไม่ได้ขับนานไม่ได้ขับโคตรนานหลายเดือนอยู่
เดี๋ยวให้พี่เทให้ดูก่อนสักรอบ
เออ
นี่โชว์ skill ก่อนโชว์ skill ก่อนโชว์ให้เด็กหน่อยมันดูอ่ะทุกคนอู้แม่งน้ำมันแม่งพุ่งเลยว่ะ
ใช่
ต้องนั่งครับไปเนาะ
ทำผมเปียกอะ
คือแบบ หลังบ้านแบบว่ามีบ่อน้ำมันนะก็เลยแบบเติมแบบเติมเองอะไรเงี้ยก็เลยแบบเติมเต็มถังไว้
อืม เกือบตาย
เฮ้ยเมื่อกี้มันการแสดง เกินปุยมุ้ยไป
ไม่เอาเข้าป่าครับพี่
เมื่อกี้แม่งมันที่เขาอีกเลย
<laughs> คือว่าล่ะ
แล้วทำไมมันดึงแรงเหรอวะ
ไม่รู้
รถมันแรงหรือเปล่าวะ
น้ำมันเต็มถัง
เฮ้ยทำไมมันดึงแรงขออีกรอบขออีกรอบแก้ตัวนี้
เออ อย่าเอาเข้าป่าเด้อพี่จะไป เอา หนาหัวหนาหัวบ่พี่ หนาหัวบ่
ไม่รู้ว่ะที่ออกไปเลยวะ อีกรอบอีกรอบนั่นน่ะแม่งคาใจว่ะ
เขาเปลี่ยนค่าเร่งกันเลยนะถ้าคนนะ
เอ้ยเอ็งไหวพี่วะเนี่ย โอ้แม่งมันได้ยินเสียงรถเราแม่งหนามันซีดเลย
เออ เฮ้ย ใครมาวะพี่
อะไรเนี่ยครับอะไรเนี่ยจะเอาเหรอครับจะเอาเหรอ โอ้แม่ง แบบใครดิ
โอ้
มาอะไรหรือเปล่า โอ้แม่งแกล้งโพสแกล้งโอ้แม่งน้ำมันเต็มใครเลยวะ
เออมัน
โอ้แม่งแสบใครวะ ไอ้เหี้ยน้ำมันกัดใครวะ
ไข่บาง
น้ำมันแม่งกระเด็นใส่ใครเนาะแสบใครได้มันนี่ ใครใหญ่ใครใหญ่
นะ
เดี๋ยวให้โกฟิวลองเทส เอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่า เอาเลยเปล่า รถเด้อรถเด้อระวังรถเด้อ ส่งเชงส่งเชง เอายังครับเอายัง ฮะ เออสี่วาวว่ะ เฮ้ยทำไมแถวนี้มันมีแต่แบบห้าวๆวะ โอ้ ว่าแตกว่าแตก แม่คนแตกเมื่อกี้
มีแต่แรงๆ
ไอ้ว่าบ่ฮอดแค่นั้นหรอก
ฮอดฮอดที่ดอก
มา
เดี๋ยวต่อน้องเขาก่อนเพราะว่าน้องเขา
เออเพราะว่าอันนี้ หามลงทางเด้อ คันที่ลงทางเขาป่าตรงนี้ป่านุ่มไม่เจ็บป่านุ่มไม่เจ็บ
อย่าตัดหนานะ
ให้น้องออกก่อน เอาเลย เป็นว่ารถพี่แรงไหม
แห้งครับ
เป็นไหนเสียงมันเหล่าวะ
แตกหนีเบิด
คิดว่าแม่น53ป่ะ
บ่
53อีหลี
บ่
อีหลี53 อีหลี
เอาบ่เสียไว้
ไปเบิ่งคลิปไอ้ประกอบอยู่ อีหลี53
โอ้หาตับ
อยู่บ้านแถวนี้กันบ่นี่
แม่นครับ
ชื่อเฟซอย่างนี้เอาฝากเฟซไอ้ให้ฝากเฟซ
ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นครับ
ไข่ตุ๋น
ครับ
โอเค
เต็มระบบ
แห้งบ่แห้งบ่
แรงโพด
53อีหลี นะครับเดี๋ยวเอาใหม่ เอ้ยดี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 
ไม่นี่ขู่เขา
อ๋อขู่เขา ดีดีดีนะเว้ยดีดีนะเว้ย อันนี้เดี๋ยวไอ้ฟิลฟี่ test ให้ดูนะครับแบบว่าเต็มระบบเต็มระบบ เมื่อกี้แบบว่าเป็นไง
นะ
เมื่อกี้น้องเขาออกตัวไม่เป็นด้วย
ใช่
เฮ้ยฟิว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  โอ้ยเอาดีๆ เอาดีๆแม่
เอา
ใจหายเบิด
โอ้ ไม่ขึ้นแรง
เดี๋ยวก็ออกข่าวอีกเนาะกูว่าดิ
ไม่โคตรแรง
มึงเมาเหล้าขาวป่ะดิ มึงนี่มึงเมาแล้วเนาะ
เดี๋ยวว่า
เออเอาไหมเอาไหมเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ เบิร์นมาเนี่ยเบิร์นมา ครับฟิลฟี่ครับฟิลฟี่ เฮ้ยเฮ้ยฟิลฟิลโอ้ ห้ามเงี้ย เอามาซอยเอาขึ้นแม่เลยลูก โอ้ยเอาดับดับดับ นี่แหละไม่ได้ขับโดนยกซอย
โอ้
โอ้ยเบิร์ดกันโตครับ
นี่
เสียชื่อเบิร์ดฟิลฟี่แหมโอ้
โอ้
บักฟิว มันสุดเลยนี่บึง โอ้ เสียชื่อเบิร์ด ใส่ไปใส่ไปอยู่ไป ให้แก้ตัววะดิแก้ตัวจะรอบปะ เออเอาห้ามเขาปากนะเว้ย มันสะบัดสิ คือไอ้ละไอ้เลยเขานี่เลย โอ้ฟิว
มันแรง นะครับ
เอาดีเอาดี โอ้ โชว์เด็กหน่อยเป็นหนึ่งสเต็ปเมจโบแมนโชว์ของป้า
อยากอายเขาเลย
คันมี อย่างกำเบรกกันนะ แม่งหลากสุดเสียง
ได้ยินข่าวที่หนึ่งดิ
ก็แมนขนาดไหนที่หนึ่ง
ออกองเกินว่ะ
ฮะ
ออกองเกินเนาะ
เออดีแล้วคันมึงออกไปแบบเมื่อกี้มันก็ที่เขาป้าอีกไปซ้อมมาใหม่นะครับฟิลฟี่ไอ้ก็ต้องไปซ้อมใหม่บาบ่ได้ปะ
ผมไม่ได้ครับนั่นไม่ได้ครับ หลายเดือนอยู่
นั่นนะ
4-5 เดือน
ติดนี่ นั่นนะ ฟิลทำแข็ง ไอ้เขามาฟิลนี่ไอ้เขามาฟิลนี่นะ
บ่แม่
แนนโอเคทุกคนก็ประมาณนี้ครับผมมาให้ฟิลฟี่ test ให้ดูเดี๋ยว รอบหน้าร้อยซิมมา เดี๋ยวร้อยซิมมาให้ test ขนาดน่ะพี่บอกเลยว่าแม่งยกทุกเกียร์
เดี๋ยวซ้อมรอ
เขารถคันนั้นน่ะมันที่หนึ่งไงน้องมันเพิ่งได้แชมป์มาไง
มันไม่สู้กลางวิ่งหรอกครับ
ฮะเจอได้บอกเลยแต่ว่าไม่ต้องขับไม่อ่านเด้
โอ้โห รถลูกพี่ฟิวแหมครับลูกพี่
โอเคทุกคนก็ประมาณนี้ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามน้องได้ฝากชื่อเฟซเด้
ลืมครับ
ฮะ ปลาลืม ปลาลืมเออไปพิมพ์หาแล้วกันปลาลืมปลาลืม ไปเจอกันคลิปหน้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไป